ท่านไหนกำลังหา Vios ตัวท็อปสุดเอาไว้ใช้งานอยู่ทรายบอกเลยคันนี้ห้ามพลาดค่ะ และที่สำคัญคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้น หาอยู่คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุด ตรวจสอบสุขภาพรถแล้วกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดแล้วด้วย ฟังก์ชันครบๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟตัดหมอก ภายในนะคะ เป็นเบาะสี two-tone สีดำตัดแดง สีลวดลายเฉพาะของตัวไฮตัวท็อปเลย ท่านไหนสนใจคันนี้เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่กำลังเล็งหา Vios เอาไว้ใช้งานทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vios มือสองทรายเพชรยนต์นะคะ กับทรายที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง ย่านมีนบุรีกรุงเทพมหานครนี่เองนะคะ ท่านไหนอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาเซ็นไฟแนนซ์ไม่สะดวกมารับรถ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลย ออกรถได้ทุกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพค้าขายเกษตรกรนะคะ อาชีพที่เป็นพนักงานประจำรัฐวิสาหกิจ หรือเป็นที่แบบสลิปคาร์บอน หรือเป็นหนังสือรับรองเงินเดือนรับหมดเลย ท่านไหนสนใจที่จะออกรถกับทรายนะคะ ของแถมเพียบๆจัดเต็มแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญคัดรถเกรด เอ ให้ลูกค้าได้ใช้ทุกคันแน่นอนนะ ท่านไหนสนใจกดยกหูโทรมาหาทรายได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก แปด สอง ห้า หก หก สี่ เจ็ด นะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios เครื่อง หนึ่งจุดห้า High ตัวท็อปสุด รถปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ และความสำคัญใจความสำคัญของคันนี้เลยคือคันนี้ไมล์น้อยมาก หลุดจองมาแล้วนะคะ เป็นเลขไมล์ที่ถือได้ว่าน้อยที่สุดในบริษัทเพชรยนต์เลยก็ว่าได้สำหรับ Toyota Vios ตัวท็อปสุดคันนี้นะคะ ซึ่งไฟหน้าใดๆนะคะ สภาพสวยงามสวยเงานะคะ ที่หลุดจองมาเนี่ยไม่ใช่ว่าอะไรนะคะ ก็คือว่า ลูกค้าท่านเดิมนะคะ ได้สอบถามมาแล้วเนาะลูกค้าท่านเดิมนะคะ มีงบเพิ่มเติม จะอยากจะเปลี่ยนไปเป็นรถคันอื่น คันใหม่งบประมาณสัก ห้าแสน ก็คือเปลี่ยนข้ามไปเป็นรุ่นอื่นๆ รถเก๋งไซส์กลางได้ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือคันนี้ก็คือได้หลุดจองมาเนาะท่านไหนสนใจอยากได้คันนี้ไปเป็นเนื้อคู่ไซบอกเลยห้ามพลาด ไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน กับอีก สามสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รถประวัติศูนย์แน่นอน แล้วก็เป็นรถหน่วยงานนะคะ ในสำเนาเล่มเนี่ยคือผู้ผู้ผู้ครอบครองนะคะ เป็นชื่อบริษัทแบบชัดเจนเลย อันนี้เดี๋ยวทรายพาไปดูตอนดูภายในเนาะในส่วนของเรื่องสำเนาเล่มนะคะ ขออนุญาตพาดูด้านหน้าก่อนนะคะ slope สันเหลี่ยมฝากระโปรง ตัวแก้มใดๆ คมๆเงาๆเลยนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยในช่วงระหว่างการจองนะคะ ได้ทำการตรวจสุขภาพรถกว่า สอง ร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดแล้วด้วยนะคะ ก็คือผ่านคันนี้ท่านไหนนะคะ อยากได้อัตราดอกเบี้ยพิเศษก็จัดได้เลยนะคะ ในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์ด้านหน้านะคะ ไม่มีแบบว่า ไม่มีรอยเขาเรียกว่าไฟหน้าร้าวนะคะ หรือว่าแตกลายงาใดๆ โคมไฟหน้าก็ยังคงใสอยู่ ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟหรี่ที่เป็นหลอด แอล อี ดี นะคะ ใช้งานปกติดี ไฟโปรเจคเตอร์ด้านในเป็นหลอดฮาโลเจนนะคะ เป็นไส้ฮาโลเจนสีเหลืองนวลแบบนี้นะคะ ไฟตัดหมอกงานแท้เดิมยี่ห้อไทโคอิโตะนะคะ มีให้เช็คให้ชมกันเลย ในส่วนของรังผึ้งด้านล่างนะคะ ช่องลมจะเป็นสีเทาดำนะคะ ออกสีเงาๆนิดนึงตัดกับบอดี้สีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้สวยลงตัวมากนะคะ เปิดไฟหน้าแบบเต็มระบบแล้ว แต่ยังไม่ได้เปิดไฟหรี่ ยังไม่ได้เปิดไฟตัดหมอก ก็ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ เฉพาะของตัวไฮเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะคะ ที่ได้เป็นสี two-tone แบบนี้นะคะ ล้อขอบ สิบหก แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวยางเป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบ ของปี สองพันยี่สิบสามยางกูดเยียร์นะคะ หน้ายางนิ่มๆนะคะ กดแล้วยังคงนิ่มอยู่ไม่แข็งกระด้าง ดอกยางยังคงมีให้ใช้อีกยาวๆนะคะ ซูมไปจนถึงด้านใน ตัวโครงหลักรถใดๆต่างๆนะคะ เดิมศูนย์มันดูยังไงว่าเดิมศูนย์นะ เวลาเขาประกอบเนี่ยเม็ดอาร์คในการประกอบนะคะ ยังคงอยู่ชัดๆเลยพี่ๆเห็นไหมคะ เนี่ยยังคงอยู่เลยนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นยาแนวจากเดิมๆจากศูนย์นะคะ ซึ่งถ้าสมมติรถคันนี้มันเคยปึ้งชนหน้ามาแล้วเขาออกทำสีทับไอตัวรอยประกอบตรงเนี้ยเม็ดอาร์คตรงเนี้ยคือไม่อยู่แล้วนะคะพี่ๆ ซึ่งคันนี้เราคัดรถมาแล้วไม่ใช่ว่าคัดด้วยตาเปล่าอย่างเดียว ผ่านการตรวจสุขภาพรถกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดแล้วด้วย ซึ่งคันนี้มันพร้อมใช้ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมส่งสุดๆนะคะ ท่านไหนสนใจคันนี้ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ซึ่งในเรทราคานี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลยฟรีดาวน์คันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะใช่ขอรายได้ลูกค้านะคะ ท่านไหนอยากออกฟรีดาวน์นะคะ ขอรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ออกรถคันนี้คนเดียวจบเลยไม่ต้องค้ำนะคะ สนใจนะติดต่อมาหาทรายได้เลย ศูนย์ เก้า หก แปด สอง ห้า หก หก สี่ เจ็ด นะคะ ในส่วนของช่วงท้ายนะคะ ช่วงท้ายเซ็นเซอร์ท้าย เซ็นเซอร์ถอยมีติดไปให้ สอง จุดเนาะซ้ายขวานะคะ กล้องถอยก็มีติดไปให้ กล้องถอยนี่คือเป็นกล้องถอยเดิมจากโรงงานนะ อันนี้ไม่ได้เอามาติดเพิ่มนะคะ ลูกค้าได้ทะเบียนคันนี้ไปเลยนะคะ เก้ากไก่สเสือ เจ็ดหกสามเก้า นะคะ ช่วงท้ายท้ายเดิมแน่นอนดูยังไงว่าเป็นท้ายเดิมนะคะอ่ะเรากดเปิดฝาท้ายขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขอใช้กุญแจในการเปิด อ่ะโอเค เปิดฝาท้ายออกมาแล้วนะคะ เช็คยังไงว่าคันนี้ท้ายแท้ท้ายเดิมไหม เราต้องแยกก่อนนะคะ ระหว่างโครงหลักรถเนาะ ตรงนี้เป็นโครงหลักรถนะคะ ตรงนี้จะเป็นบอดี้เปลือกด้านนอกนะคะ ก็คือเอาตัวเปลือกด้านนอกมาตีโป่งเนาะ แล้วก็ ประกบพับแล้วก็เย็บติดตรงนี้นะคะ ซึ่งรอยเย็บติดใดๆเดิมๆจากศูนย์เนี่ยคือมันยังคงอยู่นะคะ แล้วก็รอยพับรอยเก็บ ต่างๆ มันยังสวยเดินดีปกติเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งนี้นะคะ ดูแล้วไม่มีอะไรผิดปกติผิดแผกไปเดิมจากเดิมๆจากศูนย์เนาะซึ่งคันนี้มันก็สวยน่าใช้มาก ตรวจสุขภาพแล้วอันนี้คือไม่ใช่เป็นพนักงานบริษัทตรวจกันเองนะคะ เป็น inspector จากด้านนอกจากบริษัทด้านนอกมาตรวจแล้วให้คะแนนนะคะ อันนี้คือไว้ใจได้เลยนะ ช่วงท้ายนะคะ กันชนท้ายน็อตเดิมนะคะน็อตเดิมดูยังไงนะคะ ก็คือจะเป็นน็อตสีนี้น็อตสีดำนะคะ พออ่าน็อตชุดแรกเนาะก่อนที่จะเอาไปจุ่มถังสีนะคะ ประกอบ body ต่างๆ แล้วเอาไปจุ่มถังสีเนี่ยก็คือจะเป็นน็อตสีนี้นะคะ พอเสร็จปุ๊บประกอบชั้นที่สองในส่วนของชั้นของพลาสติกกันชนหน้ากันชนท้ายกระจังหน้าใด ๆ ก็ตามแต่จะเป็นน็อตสีดำแบบนี้นะคะอ่าประมาณนี้ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ ยี่ห้อยี่ห้อสแตนเล่นะคะ ยี่ห้อเดิมของแท้แน่นอนนะคะ บางคันจะเป็นยี่ห้อไทยโคอิโตะคือถ้าเป็นอัลติสเนี่ยจะเป็นยี่ห้อไทยโคอิโตะแต่ว่าถ้าเป็น vios เนี่ยนะคะจะเป็นยี่ห้อสแตนเล่แบบนี้นะคะท่านไหนสนใจนะคันนี้ ห้ามพลาดเลย เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะคะ <laughs> เดินดูใกล้ๆได้นะคะ <laughs> พอดีมีถ่ายคลิปวิดีโออยู่นะคะ มีลูกค้ามาพี่มารับรถใช่ไหมคะ โอเคนะคะ มีลูกค้ามารับรถเนาะก็เดินดูด้วยนะคะ คันนี้น่าสนใจมากนะ สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ท่านไหนสนใจนะ โอเคอ่าในส่วนของตัวล้อนะคะ ตัวล้อฝั่งซ้ายนะคะ จอดเทียบซ้ายไม่ได้มีการขูดขีดใดๆนะคะ คนขับคนเดิมขับเก่งมากนะคะ ตัวยางคันนี้เป็นยางปี สองพันอ๋อนี่ยี่สิบสาม ปี ยี่สิบ สัปดาห์ที่ ยี่สิบ ของปี ยี่สิบสาม นะคะ ทั้งสี่ล้อเนาะเป็นยางชุดเดียวกันนะคะ ไม่ใช่เอ่อล้อหน้าเป็นยางปี ยี่สิบสาม ล้อหลังเป็นปี สิบเก้า แบบนี้ก็ไม่ได้เนาะต้องเช็คทั้ง สี่ ล้อเลยนะ ในส่วนของกระจกนะคะ กระจกรถเป็นกระจกงานแท้เดิมโตโยต้านะคะ ข้อดีของกระจกงานแท้เดิมโตโยต้านั้น ก็คือจะกันเสียงจากภายนอกได้ดีกว่ากระจกทั่วไปที่เราไปติดเองเอ่อข้างทางอะไรประมาณนี้เนาะเกรดของกระจกมันจะดีกว่าอยู่แล้วนะคะใส่ฝากเช็คตรงนี้ด้วยนะ ด้านหน้าก็เช่นกันนะคะนี่นะ ด้านหน้าก็เช่นกันนะอ่าโอเค ไม่ใช่ว่ากระจกที่มันเอ่อเป็นยี่ห้อเดิมยี่ห้อใหม่เนี่ยยี่ห้อที่ไม่มีโลโก้โตโยต้าไม่ดีนะคะ แต่ใดๆคือบางทีเนี่ยมันอาจจะมีการสะเก็ดหินร่วงใส่อะไรแบบนี้เนาะเป็นเหตุให้ต้องเปลี่ยนกระจกทั้งบานอันนี้ก็แล้วแต่เหตุไปนะคะ แต่คันนี้ถือว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วเหตุอะไรเราก็ไม่อยากให้เกิดหรอกถูกต้องไหมซึ่งคันนี้มันไม่มีนะคะ ถือว่าเอาไปใช้ต่อได้ยาวๆเลยสำหรับแบรนด์ vios นะคะตัวเครื่องช่วงล่างเนี่ยคือมั่นใจได้เลยว่าเขาเอาไปใช้งานได้เป็น สิบ ปีอย่างแน่นอน ถ้าคุณเลือกซื้อกับคนที่ไว้ใจได้นะคะ แบรนด์ vios เอาไปใช้งานได้เป็น สิบ ปี วิ่งได้เป็นล้านกิโลก็จริงนะ แต่ถ้าคุณไปเลือกซื้อกับคนที่ไว้ใจไม่ได้ ย้อมแมวขายอันนี้ก็ไม่รับประกันเช่นเดียวกันนะคะ ไว้ใจทรายเพชรยนต์ได้เลยนะ เราคัดรถให้อย่างดีนะคะอ่ะในส่วนของอภายในนะคะ หรือไม่ดูภายในนะคะ ทั้งคัน เฉพาะตัวท็อปตัวไฮจะได้เป็นสีดำตัดแดงแบบนี้นะคะ คอนโซลหน้าก็ตกแต่งเป็นตัวเฉดสีแดงเช่นเดียวกัน แผงประตูก็เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะอ่ะทั้งคันแบบนี้นะคะ ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ด้านในนะ ตรงนี้นะคะ แอร์แบ็กมีทั้งหมด สอง ใบเนาะขวา หนึ่ง ใบ แล้วก็ซ้ายอีก หนึ่ง ใบนะคะ แล้วก็พวงมาลัยมี multifunction นะคะ ตัวจอวิทยุเนี่ยสามารถ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ สามารถดูกล้องถอยได้นะคะ แล้วก็ตัวแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลออโต้แล้วเรียบร้อย เกียร์ออโต้แบบขั้นบันได เกียร์ออโต้ ซี วี ที หก speed นะคะ คันนี้เนี่ยแรงม้าถือว่าเยอะนะ แล้วก็ถือว่าแรงมากนะคะ Vios เรารู้กันดีอยู่แล้วเนาะ เครื่องพันห้านะคะอ่ะในส่วนของสำเนานะคะ ที่ทรายแจ้งไปว่าทรายจะพาดูนะคะ นี่ อ่ะ โอเคนะคะปึ๊บ อ่าชื่อผู้ครอบครองนะคะ เป็นชื่อบริษัทโดยแท้นะคะปึ๊บ อ่ะโอเค ชื่อครอบครองเป็นชื่อของบริษัทโดยแท้นะคะ แท้แน่นอนนะ แล้วก็รถคันนี้เนี่ยคือเข้าศูนย์ตลอดเช็คทุกระยะแน่นอนนะคะ มั่นใจได้เลยนะ โอเค หรือท่านไหนนะคะ ยังมองชื่อสำเนาไม่ไม่ไม่ชัดเมื่อสักครู่นะคะ อยากได้สำเนาเอาไปเช็คก่อนที่จะซื้อนะคะ ก็แจ้งสายมาได้เลย แต่ทรายแจ้งนิดนึงว่าคันนี้ต้องรีบต้องเร็วต้องคว้าแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าหลุดจากคันนี้ไปทรายบอกเลยไมล์แสน up แน่นอน ปกติราคาเนี่ยนะคะ คือตัวมิดเนี่ยราคามันจะไม่ข้าม สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน อยู่แล้วนะ ราคาเนี้ยถือว่า max สุดในตัวมิดนะคะ แต่ว่าใด ๆ คือมิดเอ่อ max สุดแล้วแต่เลขไมล์มันก็แล้วแต่เราจะเลือกถูกต้องไหม ซึ่งคันนี้ทรายเลือกมาให้แล้วว่าเลขไมล์น้อยที่สุด แล้วก็สวยน่าใช้ที่สุดนะคะ ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานนะคะ เดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทเครื่องนะคะ แล้วก็ดูความ ปกติในการใช้งานใด ๆ คันนี้มันสวยน่าใช้ขนาดไหนนะคะอ่ะในส่วนของตัวท็อปเนาะกุญแจ Smart Keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีปุ่ม Engine Start แล้วเรียบร้อย อันนี้คือเฉพาะตัวท็อปที่เราจะได้ไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เฉพาะตัวท็อปที่เราจะได้ไปก็คือตัวสีภายในที่เป็นสีแดงแบบนี้เนาะตามที่ทรายแจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะอ่ะโอเค ประมาณนี้นะคะในส่วนของเลขไมล์นะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันห้าสิบหกกิโลอ่ะโอเค เจ็ดหมื่นหกพันห้าสิบหกกิโลนะคะ เดี๋ยวดูเข็มเลขไมล์หน่อย โอเค ก็ขึ้นปกติดีนะ โอเค อ่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวจอวิทยุนะคะ เมื่อเราใส่เกียร์ถอยเกียร์ R แล้วนะคะ ตัวกล้องถอยก็ทำงานแบบนี้เลยนะคะ ปกติดีนะ โอเค อ๋อ อันนี้เห็นหลังคาเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ไปปรับกล้องนิดนึงนะคะ ไม่ต้อง อ๋อ โอเค ฝาท้ายมันเปิดอยู่นะคะ เมื่อสักครู่ทรายลืมปิดนะ โอเคอ่ะก็เลยเห็นหลังคาแบบนี้เนาะโอเคโอเค ประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้งานปกติดีไม่ได้แบบว่าภาพมันผ้ามัวไม่ได้แบบช็อตเชิดใดๆเนาะโอเค ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องใต้ฝากระโปรงโครงหลักรถด้านหน้าจะเป็นอย่างไรนั้นคันนี้มันสวยน่าใช้ขนาดไหนดูยังไงว่าคันนี้ไม่เคยโดนชนหน้าไม่เคยโดนเจิมหน้ามาเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยค่ะ ในส่วนของฝาหน้านะคะแล้วก็โครงหลักรถนะคะ เราต้องเช็คก่อนเลยนะ ตั้งแต่เบ้าโช้คออกมาเลย ก็คือตามที่ทรายแจ้งไปเนาะโครงหลักรถนะคะแล้วก็ประกอบในชิ้นส่วนต่างๆเข้านะคะ มันจะมีร่องรอยของการประกอบอยู่นะคะ เม็ดตุ่มๆเนี่ยคือร่องรอยของการเย็บติดอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ด้านในก็ต้องมีเช่นเดียวกันนะคะ เม็ดอาร์คคมๆกลมๆสวยๆทุกเม็ดแล้วก็ชั้นชั้นแรกนะคะที่เขาจะประกอบอตัวแก้มนะคะ ประกอบตัวกันประกอบตัวฝาหน้านะคะใดๆนะคะก่อนที่จะเอาไปทำสีจุ่มถังสีใดๆก็แล้วแต่นะคะ ตัวน็อตจะต้องเป็นน็อตสีเดียวกัน ซึ่งนี่เลยนะคะน็อตสีเดียวกันทั้งหมดนะ แล้วก็ในชั้นที่สองนะอันนี้ชั้นแรกก็เช่นกันนะคะนี่นะชั้นแรก ถ้าสมมติว่าเนี่ยตรงเนี้ยน่าห่วงสมมติเคยชนหน้าปึ้งเข้าไปแล้วเคาะออกหรือว่าเปลี่ยนคันหน้าใดๆ ตรงเนี้ยจะมีร่องรอยของการ ขันไขน็อตนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ชั้นที่สองนะคะ ตัวไฟหน้าจะเป็นน็อตสีนี้ทั้งสองฝั่งนะคะ แบบนี้นะอ่ะโอเคคันนี้ถือว่าผ่านนะคะ ใช้ได้คัดมาแล้วว่าสวยแน่นะคะ เอาไปไม่จุกจิกนะคะสำหรับแบรนด์นี้เข้าอู่ไหน service ถูกแน่นอนนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคงน้ำมันเครื่องใดๆไส้กงไส้กรองคือ service ไม่แพงสำหรับแบรนด์นี้นะคะ ท่านไหนสนใจเหมาะมากที่จะเป็นรถคันแรก เพราะว่าอะไรก็อย่างที่แจ้งไปเนาะมันผ่อนเบานะคะฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ หรือในเรื่องของการ service นะคะ คุณไม่เจ็บคุณไม่เสียใจแน่นอน แล้วก็เรื่องการขายต่ออีกหนึ่งอย่างนะคะ แบรนด์หลักแบรนด์โตโยต้าเอาไปแล้วในกะในเวลาขายต่อราคามันไม่ร่วงจนเราตกใจเนาะสำหรับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ทรายแนะนำนะคะ ขออนุญาตทวนกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Vios เครื่อง หนึ่งจุดห้า High ตัวท็อปสุดรถปี สิบเก้าจุดยี่สิบ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันห้าสิบหก กิโลเท่านั้นเมื่อสักครู่ที่เราดูกันนะคะ คันนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หลุดจองมาแล้วไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ ถ้าหลุดคันนี้ไปไปไมล์แสนกว่าแน่นอนรับประกันนะคะ ถ้าไหนสนใจรีบติดต่อมาหาทรายได้เลย ศูนย์ เก้า หก แปด สอง ห้า หก หก สี่ เจ็ด นะคะสำหรับวันนี้ทรายกับ Vios ไมล์น้อยคันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ